เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ข่าวกิจกรรมแพทย์วิถีธรรม ณ ดอยแพงค่า บวรภูผาฟ้าน้ำ ระหว่างวันที่ 21-27 พฤศจิกายน มี 5 ข่าว 1. จิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ร่วมรับเสด็จในหลวงและพระราชินี ณ สวนลุมพินี เมื่อบ่ายถึงค่ำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมบางส่วน มีความยินดีที่ได้ร่วมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินี ทรงเสด็จพระราชดำเนิน ทรงวางพวงมาลา ราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ สวนลุมพินีกันในการแสดงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. ค่ายกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกครั้งที่ 1 จากสถานการณ์วิกฤตโควิด ส่งผลให้อาจารย์หมอเขียว และจิตอาสาได้งดการจัดค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมมาเกือบ 9 เดือน ซึ่งการดำเนินกิจกรรม การเรียนรู้กสิกรรมไร้สารพิษในค่ายครั้งแรกนี้ เป็นเวลา 10 วัน นับเป็นนวัตกรรมใหม่ของชาวแพทย์วิถีธรรม กิจกรรมดำเนินไปอย่างลงตัวในแต่ละวันแบบเรียบง่ายประหยัดและประโยชน์สูง ในบ่ายวันสุดท้ายของค่าย ผู้เข้ารับการอบรมได้เปิดใจส่วนใหญ่ กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ได้รับประโยชน์ในเรื่องของปุ๋ยฆ่าหญ้าตราหมอเขียว และการสอนการทำกสิกรรมไร้สารพิษ ของอาจารย์หมอเขียว ไม่เหมือนการสอนการทำกสิกรรมแบบเกษตรอินทรีย์ ที่ได้เคยได้ยิน หรือได้เรียนรู้มา เนื่องจากเป็นค่ายที่ลงมือปฏิบัติกันในระยะเวลาอันสั้นเห็นผลได้จริง สามารถบริหารจัดการได้อย่างประหยัดเรียบง่ายใกล้ตัวพึ่งตนเองได้ และอบอุ่นเป็นกันเอง จากการมีศีล และมิตรที่ดีเป็นหลัก ได้ฝึกฝนการทำแปลงปลูกผัก ชงดิน ทำยาฆ่าหญ้า และปลูกผักแปลงต่างๆ มีอาหารสุขภาพ ปรับสมดุล พร้อมทุกวันอย่างน้อย 2 มื้อ เช้าวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 ก่อนที่ผู้เข้ารับการอบรมจะเดินทางกลับ อาจารย์ได้ปิดค่าย ปัจฉิมนิเทศ ด้วยการสรุปการทำกสิกรรมไร้สารพิษ ที่พึ่งตนเองและช่วยผู้อื่นได้อย่างแท้จริง โดยวิธีการแก้ปัญหาทุกปัญหาที่มีประสิทธิภาพสูงสุด คือวิธีที่นำไปสู่ 1. ประหยัด 2. เรียบง่าย 3. พึ่งตนเองได้ 4. มีประสิทธิภาพสูงสุด จากนั้นได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันพร้อมรับมอบเมล็ดพันธุ์ที่เป็นผลิตผลจากนาแปลงเล็กของภูผาฟ้าน้ำก่อนเดินทางกลับบ้านด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นประทับใจ 3. หลักการทำกสิกรรมไร้สารพิษ 6 ประการ อาจารย์ได้ให้หลักการทำกสิกรรมไร้สารพิษ 6 ประการ คือ พันธุ์ดี ดินดี น้ำดี แสงดี ศีลดี และมิตรดี ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดการเนรมิตแปลงผักที่เจริญเติบโตงอกงามดี ได้ภายในเวลาประมาณ 1 เดือน สามารถเก็บผลผลิตมารับประทานกันสดๆ รสดีมีพลังชีวิตได้ โดยในค่ายนี้ทีมจิตอาสาจังหวัดลำพูนได้ร่วมกันนำต้นกล้าพันธุ์ต่างๆ ดังกล่าวมาบำเพ็ญประมาณ 4,000 กว่าต้น 4. ปุ๋ยน้ำตราหมอเขียว เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 อาจารย์ได้แนะนำวิธีการทำปุ๋ยน้ำตราหมอเขียวว่า 1. ให้ขุดหลุมประมาณ 1x4 เมตร หรือ 1x2 เมตร ลึก 1 ฟุตขึ้นไป 2. ใส่อินทรีย์วัตถุที่สดใหม่หาได้ใกล้ตัวลงในหลุม เช่น หยวกกล้วย สาบเสือ ไมยราบ เป็นต้น จะมีพลังชีวิตมาก หรือเพื่อนพืช เศษอาหาร กิ่งไม้ ใบไม้ เศษผ้า จะใส่จุลินทรีย์พลังศีล หรือน้ำปัสสาวะลงไปด้วยก็ได้ หมักไว้ประมาณ 3 วัน ก็สามารถปล่อยน้ำไปเลี้ยงพืชผักผลไม้ ต้นไม้ที่ปลูกได้ สามารถปลูกสายบัว ผักบุ้ง ผักพาย หรือพืชน้ำอื่นๆลงไปในปุ๋ยน้ำ จะช่วยดึงไนโตรเจน และธาตุอื่นๆออกมา จะเป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพที่ดีได้ 5. การบำบัดน้ำล้างจากครัวดอยฟ้าด้วยกสิกรรมไร้สารพิษ จิตอาสาได้ร่วมกันออกแบบนำโมเดลนาแปลงเล็ก โคกหนองนาโมเดล และบารายแบบรางมีท่อและไร้ท่อ การปลูกข้าวและผักในบ่อ การทำปุ๋ยน้ำ จากการแนะนำของอาจารย์ มาช่วยกันทำระบบบำบัดน้ำทิ้งจากครัว มาใช้ประโยชน์ในการทำกสิกรรมไร้สารพิษ เป็นการให้ปุ๋ยน้ำกับพืชผัก และข้าวที่ปลูก ใช้ถ่านช่วยในการบำบัดกลิ่นและน้ำเสีย พร้อมจัดภูมิทัศน์บริเวณจุดน้ำทิ้งจากครัว ทำให้ได้ระบบบำบัดน้ำเสีย เปลี่ยนน้ำให้บริสุทธิ์ขึ้น ก่อนปล่อยสู่ลำธารสาธารณะ ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น ช่วยประหยัดงบประมาณค่าใช้จ่ายในการกำจัดน้ำทิ้งจากครัวได้เป็นอย่างดี สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ในภาคครัวเรือนและอุตสาหกรรมต่อไปได้ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน